สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลย พามาดู New Holland ที เอช เก้าสิบ ปรับนา คันใหญ่ๆ หลังจาก ดูคันเล็ก มานานแล้ว อ่ะ เขาดันมาเขาจะมาพักไว้ก่อน อืม ช้าๆเนิบๆไปเรื่อยๆ แบบไม่ต้องออกแรงเท่าไหร่ ที เอช เก้าสิบ เก้าสิบแรง ขับโดยเสียเมียว อุ้มดินมาเต็มใบเลย สุดยอดพี่น้อง ถ้างานปรับงานด้านนี้ยกให้เพื่อนละ รถใหญ่เนาะ ต้อง ใส่แบบนี้ครับ แต่ว่าใบมีดมันหน่อยๆนึงเลย ใบมีดกับล้อหน้าสูสีกันเลยแหมเสมอเลย อ่ะ ที เอช เก้าสิบ เก้าสิบแรง ไล่ดินมา วิธีการไล่ดินเพิ่นกะสิไล่มาพักไว้ก่อนครับ เฮาสิบ่ไล่ยาวเลยเด้ ถ้าเฮาไล่ยาวเลยดินมันจะเหี่ยถิ่มเบิด นี่สูตรเพิ่น เก๋าเกมครับประสบการณ์ เออ อุ้มมาเต็มใบเลย แบบ เรื่อยๆครับบ่ได้ถือว่าบ่ได้เร่งบ่ได้รีบแต่ว่ามันก็แนมเบิ่งมันเร็วอยู่เด้ บ่ค่อยได้เหยียบคันเร่งเท่าไหร่ นี่อ่ะ เอ้ย นี่อ่ะ ฮะ ปรับนาตัวเองครับ ถอยมามัน สูงน้ำพุ่นครับเพิ่นก็ ปรับลงมาพี่ นี่ ใบมีดบ่ใหญ่ครับก็เลย นิ่มๆครับ หอบดินมาแบบ สบายๆบ่ได้หนักรถเท่าใด เนี่ยถ้าเป็นสูตร ประสบการณ์เขาก็สิอุ้มมาครับแล้วก็มาดันต่อ ถือว่า ประสบการณ์เกือบยี่สิบปีครับ อยู่กับรถมาเพิ่นนี่ แรกๆของหมู่บ้านเลยล่ะ นะ ดนแห้งล่ะครับรถคันนี้ แต่ก็ยังใส่ดีอยู่ เพราะว่า รถใหญ่เนาะ บ่ได้ออกแห้งหลายมันไปเรื่อยๆมันก็บ่ได้เขียวรถ อ่ะ โอ้ ล้อเพิ่น ใหญ่แห้งครับ เก้าสิบแรงเนาะ แต่กันไถนานี่มันผมว่ามันสิสู้รถน้อยบ่ได้ เพราะว่าหยัง ไปเจอบิ่งน้อยๆมันก็เรียบร้อยล่ะ เลี้ยวได้น้อยกว่า คันใหญ่ แต่คันบิ่งใหญ่ๆนี่ก็โอ้ยผมว่า รถน้อยบ่ได้กินคือกันแหล้ว แต่คันบิ่งนาคือบ้านผมว่ะเพิ่นว่าสู้รถน้อยบ่ได้ดอกเพิ่นว่า เวลาเก็บงานเก็บหยังมันไวกว่านะ อ่ะ ขนาดหอบดินมาเต็มใบจนล้นทิ่มกะบ่หนักเครื่องครับ เพลาหน้าเพิ่นสิเป็นเพลาหน้าระบบเปิดครับรุ่นนี้มันสิทนครับ อ่ะ คานหน้าแบบ สุดยอด ใส่จนลืม งานดันต้องยกให้เพิ่นละครับ ไปพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณครับ